บ่อืมพอดีขังทำนี้เนาะ
พอดีบ่ทำนี้
อือพอดีแหละมันก็สูงโพดก็ถึกลมเด้
สี่ร้อยวัตต์
ไปเบิ่งสี่ร้อยวัตต์บ่
แม่น
เด้เนาะ
แม่น
เพิ่นสิเขียนใส่นั่นนี่ว่าเท่าใดเท่าใด เนาะ ช่วงเมื่อบ้านนะป้าพี่น้องแบบ
เมื่อบ้านเมื่อนอนซักยาอยู่
อืม
บ่ได้ไปทางใดมีแต่ไปแต่โรงหมอมาแล้วซักยา
อืม โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะอยู่เฮือนเนาะพี่น้องสวยแหละตอนนี้กะพอดีพากันอยู่เฮือนตอนเช้าเนาะกะสิพากันมาเฮ็ดอันนี้แหละพี่น้อง ขุดคุ้มเนาะตอนนี้กะทางไอ้เก่งเพิ่นเฮ็ดอันนั้นแล้วแล้วเพราะว่าเขาสิมาตั้งไฟ โซล่าเซลล์เนาะ เพราะว่าอยู่ทางเฮือนเฮานะพี่น้องทางใดมันก็มืดเบิดหั้นนะพอดี แม่เฒ่าเพิ่นก็เลยว่าซื้อมาใส่พอได้มันหุ่งหั้นนะทางนี้ก็สิเป็นทางดินเพิ่นเนาะทางนี้มันก็มืด เพราะว่าทางนี้มันบ่มีดอกไผ่เด้ กลางยามกลางค่ำกลางคืนคนขี่รถไกลไปไกลมาเฮาก็บ่เห็นหั้นนะพี่น้องว่าไผเนาะไกลป่าก็ย้าน ก็เลยว่าหาซื้อมาเพิ่ม สองอันพุ่นแหละพี่น้องแต่ว่าอันนี้เฮาก็มาขุดเบื้องนี้ก่อน
ขุดลงเลิกๆแล้วเด้อ
แม่น <laughs> พี่น้องหมา
มันจั่งบ่คุย
หมาพี่น้องมีหมาอีกแล้ว ขุดเลิกบ่
ขุดเลิกๆแล้วเพราะว่า มันเป็นแผ่นยามมันแตกยามมันล่มมันเอ็นนะ
อืมพอยันลมเนาะ
แม่น
กันลม ว่าสิเฮ็ดลายมือแล้วก็บ่มีโอกาสได้อยู่เฮือนเลยพี่น้องก็เลยว่ามื้อนี้อยู่เฮ็ดก่อน
จะละอยู่บ่เฮ็ดหยังเนาะ
ไปก็ทางนอกพุ่นแหละแต่ละมื้อก็บ่เลยบ่ได้อันนั้น ถ้าว่าได้เลยนะแค่เบิ่งดู
เลิกแล้วบ่เลิกๆแล้ว กะว่ากะว่าสามเกือบฮอดสามคืบพุ่นแหละคืบเบิ่ง
โอ้บ่ฮู้
เอากะในเสียมล่ะ
อืม
เอากะว่าสี่สิบเซนรู้จักบ่
บ่ฮู้
ประมาณ
บ่ฮู้
ศอกหนึ่งซะ
สอง
เอาลองเอามือสี่ลงไปห่างกับประมาณลิบศอกก็ได้แล้ว
ได้ไหม ได้นี่
อืมจะแปลงตีนมั้ย
โอเค ดินอ่อนเนาะทางนี้เนาะ
นี่สิได้ เลิกเติบแล้ว
ได้เลยนะคะวะ
เออเลิกแล้วมาสิแปลงน้อยหนึง
โอเคให้เพิ่นแป้งมานี่พี่น้อง
เดี๋ยวสบายดีเด้อ แปลงแปลงตีนมันก่อน
บรรยากาศกันเนาะ ท้องฟ้าพี่น้อง
ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์
นี่เนาะ
<laughs> เป็นโซลาร์เซลล์ธรรมดานี่แหละ
แม่น พวกน้องมาน้องลติกอะ จักมาไผพี่น้องมันมาก็เลยว่าเกลือขาวมัน จักเป็นหยังบุญวาสนาก็ได้ <laughs> มีแต่อันมามาส้นมาอยู่อีต้นเพิ่นพี่น้องก็สิว่าแนวใดมาแต่ป่าพู้นแหละพู้เก่งๆเพิ่นไปนะพู้ <laughs> ตัวผู้เนาะก็เลยเกลือข้าวเด้ออันนี้ก็ทางกางเกงเพิ่นตอกเรียบร้อยแล้วเนาะ
ง่ายเลยได้
อืมโอ้
มันบ่มีบ่อนตอกได้มันมีอยู่บ่อนใส่งวงแต่ว่าบ่อยากใส่
อืม
ยามมันถึงลมสิมัดเอาดีกว่า
โอเคมันเอาอันคักกว่าเนาะ
อืม
ใหญ่เติบเลยเนาะนี่
มันก็ขวางเอาหน่อยๆนะ
จักหวัดเนาะอันนี้
ตัวนี้นะ
แม่น
เบิ่งตัวนี้จักเท่าไหร่เอาทางนี้บ่
ทางนั้นได้บ่ไม้ก็มีแต่อันไม้ใหญ่ๆเด้อพี่น้องเพราะว่าเพื่อความมั่นคง
สุดก่อน
โลโล
มันก็เสียโล
โลซี่
นะ
ได้เลย
ได้บ่ฮะนะอันนี้หูว่าได้แล้วซ้ำ
ได้ ได้พี่จ้า
เอาลวดมาลองดู
เดี๋ยวนี้
เอาเอาเอ้าตกซ้ำตัวหนึ่ง
อืมเชียวให้ก่อนพอได้หุงแถวเฮือนนี่แหละพี่น้องดีกว่าบ่ได้มีไฟแถวนี้ก็มืดได้ยามกลางคืนมันบ่มืดทางนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วบ่
แล้ว
อืมเราต้องมัดลวดใส่แบบนี้คักๆเนาะมันจังแน่น
เอ๊ะ มันบ่ได้ตอกมันลวดเอา
อืมถ้าตอกนะมันสิบ่แน่นเนาะโดนๆไปไหม้มันนั่นมันเหี่ยว
แม่นคันสิแบบว่าเอาแต่หันน็อตเสร็จตัวนี้ยวงแล้วก็มันตอกเส้นนี้ล้นนะ
เออ
อย่าลมมาอย่ามันตกแตะ
แม่น
อันนี้บ่ตีงเลย
<laughs> แน่นคักอันนี้พี่น้อง
แล้วล่ะ
นี่ทางหน้ากันเนาะ
มีแต่อารมณ์
ไฟโซล่าเซลล์ได้บ่แนวตั้งอันนั้นก็บ่มีแล้วก็
ได้บ่เนาะผู้เดียวเนาะ อ่าได้เยอะเยอะไว้นะปานใด
ได้บ่
ได้เยอะ
แนวตั้งกล้องก็จักไปไสพี่น้องบ่เห็นอยู่ดีๆเพิ่นเฮาเอาไปเฮือนแม่เฒ่านั่นแหละเพิ่นลืม
อ๋อก็สูงเติบไปเลย
บ่มันเหี่ยอยู่ซะตั้งได้บ่อืมพอดีคักทำนี้เนาะ
พอดีบ่ทำนี่
อือพอดีแหละมันก็สูงโพดก็ถูกลมเด้
ประมาณนี้เนาะ
แม่นได้แล้วซำนะ
อ่าดีเลยพี่น้องไพ
แม่นทางแม่เฒ่าเพิ่นว่าว่าให้มันเดมาทางเฮือนครัวพี่
เออเดี๋ยวพี่เนาะพี่
เพราะว่าให้มันหุงทางนี้
มีแต่ผม
ทมเลยเนาะ
ผมแล้ว
โอเคโอ้พี่น้องเผื่อสิแล้ว <laughs> หาไม้ยังมาตอกข้างนี้ถ้าว่าเอาไม้สังไพ่ยังก็ได้อยู่ดอกแต่ฮักไว้เราอยากได้ตัวดีๆเฮ็ดอยากอยู่เฮือนก่อนมื้อนี้
ว่าสิเฮ็ดสองอันก็แค่จังอันนะก็ได้อันเดียว
เออ มีสองอันพุมืดเนาะพี่น้องยามกลางคืนมาก็โอ้ได้ยินแต่รถเที่ยวตามทางกับบ่ฮู้ว่ารถไผรถหยังบ่เห็นมันมืด
เขาเจ้าเขามาป่าอย่างเงี้ยเขาเจ้าเขามาเนี่ย
แม่น เฮาก็บ่ฮู้จักเนาะย้านแหละแต่ก็สิใช้ทางก้อนไม้ทางนอกนั่นอีกเนาะแต่ว่ามันเป็นข้างๆเฮือนเฮานี่แหละ แต่เก่าใส่อันนี้ก็ ให้เขาเจ้ามาเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเฮ็ดบ่เป็น
เออจะพอเห็นตัวตั้งอยู่นั่นนี่วะ
แม่น
เออเออมันแตก
มีแต่ของเขาเจ้าเฮ็ดให้
คือเห็นรักมันสะพายอยู่รักเนี่ย ไม่รักไม่
ลักไม้สังไพ่นี่แหละ
เออ
เฮาเฮ็ดบ่เป็น
ว่าจะเห็นมันสะพายว่าตั้งแต่มาทำอีก
สูงแล้ว
ท่านท่านตาเห็นอยู่
อืม
แต่คือซีเมนแถวนี้แหละเนาะนี่
แม่นมันหัก
พอดีเยอะซ้ำสามีนะ
พากัน พอดีงามเฮาว่ะ
สุกแล้วยังบ่ได้
บรรยากาศมื้อนี้ก็ป้าพี่น้องก็คักอะไรฝนนี่เช้าตกก็ได้เมื่อคืนนี่เห็นเดือนแจ้งงามคัก นั่งลงคลิปอยู่ทาง <laughs> ท้องฟ้าแจ่มใสแล้ว พากินข้าวแล้วแล้วก็มาใส่ลักอันนี้
มัน
ลักไฟ
ยังจะหาตัวใหม่มันตามมันหน่อยพวก
แม่น
ใส่ก่อนดอกไฟก่อน
ใส่ดอกไฟเนาะบัดนี้จะต้องเอานี่มาเฮาสิหามซอยครึ่งหนึ่ง เพิ่นเฮ็ดเวียกหนักเนาะ <laughs> อยากเฮ็ด พอเฮ็ดได้พี่น้อง โอเค
เอาบวกตัวตัวสำไทย
ได้บ่
เอาอีกเลยบ่ล่ม
ป้าขับรถยามมันหักเด้บ่หักบ่
ไป
จะขึ้นนะ
หมา
อืม
อีกอีกแน่น
มันดอกแล้วเนาะโต๊ะนี่ก็
เอาดอกไฟใส่ก่อน
โอเค เพิ่นไปเอาดอกไฟก่อนพี่น้อง ใส่พอมันหุงเนาะกลางค่ำกลางคืนมา เด้ดอกไฟนี่ก็ใหญ่
ไม่เท่ามันบอกอยากให้ใส่รักมันเถอะ
แม่น
เลยใส่ให้
ใหญ่เติบได้พี่น้องแม่ตู้เพิ่น
สี่ร้อยวัตต์
ไปเบิ่งสี่ร้อยวัตต์บ่
แม่น
เด้เนาะ
แม่น
เพิ่นสิเขียนใส่นั่นนี่ว่าเท่าใดเท่าใด ราคาก็สูงเติบเนาะ แต่เพื่อความปลอดภัยหุงในเฮือนก็เลยจำเป็นซื้อ
มีหัว
<laughs> รีโมทอันนี้เฮาปิดเปิดเนาะ
แม่น
เด้
อ่าขอนนี่นะ
เพื่อเฮาสิเอาให้ อ้าว คอยใส่เด้อได้บ่ <laughs> สั่งสั่งติดไฟฟ้าบ่อันนี้
ติดโซฟา
<laughs> สั่งชั่วคราว <laughs> เฮ็ดได้อยู่ อืม ได้อยู่เนาะ
อันนี้เอา
นี่
ขีดมาได้ละ
ได้บ่ เออเฮาตอกงับๆอันน่ะขึ้นเนาะ
นี่
เออแบบนั้นเนาะ
อยากให้ไหนละเส
อย่ามันถืออันนั้น ถือเหล็ก เวลาให้มันปิ่นมันก็ปิ่นมาทางนี้เนาะพี่น้องมันก็สิหุ่งบัดนี้ ใหญ่ๆ ต้นข่ากับป้าที่โต เขียวงามแท้พี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงเขียวคัก ตอกได้อยู่บ่
ได้อยู่กำลังหนักขึ้นไว้
อืม
แดดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
แต่ละมื้อนะวะ
แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยแดดแดดใครเนี่ย แต่ว่าฝนตกนี่ไปไสก็บ่ค่อยสะดวกในช่วงนี้ก็
ตกมาหลายมื้อเป็นทิศละหากระแดด
อืม พากันไปไสก็แข่งฝนไปแหน่ช่วงหนึ่ง <laughs> แข่งฝนเปียกเบิดแต่ว่าไคแหน่อัน ยังดีแต่ที่บ่เป็นไข้บ่เป็นหวัดปานใด ได้ เราว่าสูงพอดีแล้วส่ำนี้เนาะ
พอดีแล้วสิ มันแต่หาเนี่ยมาถังตีนให้มันเหนียวนะ
แม่นเอาเสียม เอาค้อน
ใส่เล็กเล็บใหญ่ โอเค ให้มาเข้ากัน
อืมก้นตัวนี้เราก็เสียบใส่นี่เนาะแม่นบ่
นี่นี่
เออมันต่อกันเด้พี่น้องใส่นี่ มันก็สิหุ่งบัดนี้ก็ยามกลางคืนมา มันก็สิอ่าเอาแต่เราตั้งเวลาไว้บ่หรือว่ามันอันนั้นเองมัน
ตั้งอัตโนมัติ
เออตั้ง
กลางคืนของเอง
มันหุงเองมันเนาะถึงเวลา ส่วนหลายก็สิเป็นหกโมงพี่น้องหกโมงปลายๆแม่นเบิดแดดพู้นแหล้ว
ขำใช่ไหม
มืดๆทางหน้าเรือนก็คือกัน ก็ใส่ได้โดนเติบเลย แต่โดนเลยพี่น้องคือว่าไอ้จันบ่ซื้อมา ทางหน้าเรือนพู้นแหล้วเนาะพู้ อันนั้นน่ะมันสิเป็นคนละอย่างเนาะจะเป็นอะไรพู้ มันสิเป็นแบบอันยาวๆหั้นนะ จักดอกแบบใด อันนี้พัดสิเป็นดอกมนๆ
มันจะปรับเอาอย่างมันใช้ทำได้
อืม
นี่มันทำอยู่แล้ว
เออปรับว่าให้มันอยากขึ้นสูงทำได้นะ
นี่ เอาเอามาให้เลย
เอาหยัง
แต่ว่า อย่างนี้เนาะ มันหมดมันเสียบก่อน ทดสอบกันจังนะ ลองก่อนลองก่อน
แล้วแล้วพี่น้องลักอันหนึ่งเนาะใส่เรียบร้อย มีแต่เฮาก็สิลองเปิดเบิ่งเนาะเปิดใส่นี่บ่
นี่
เอาคือบ่ได้
นั่นบ่
ใส่นี่ เฮาบ่ฮู้จะลองเฮ็ดดู
ไม่ใช่ แล้วเปิดตัวใด
ตัวนี้แล้ววะ
แล้วตัวนี้เปิดออนนี่
อือ เออใส่ทางหน้าพี่บ่
นี่
ได้ได้เลย
อันนี้ก็ปิด
อืม
มีแต่เขาเปิดอัตโนมัติมาเลยตัวสีแดงนี่
เพราะว่าเวลามันอันค่ำมาก็หุงเองเนาะ
นี่ นี่
เออได้เลยพี่น้อง <laughs> เฮาเปิดทางข้างบ่ได้ มีแต่เฮ็ดให้มันแน่นๆแล้ววันนี้ก็
หามาขังแล้วบัดนี้
แม่น พอได้หุงพี่น้อง ยามกลางคืนมาก็หุง
มีแต่ มีแต่แล้วจังหาในไม้มาตอกใส่นี่
อืมเผื่อความแน่นเนาะ
สองโตว่ามันค่อย
เผื่อความแน่นเผื่อความอันนั้นอย่ามันหักพี่น้อง
มันนั่งบ่มีไม้
อืม
หาไม้บ่มี
ยังบ่ทันไปไสพี่น้องช่วงนี้บ่ได้ค่อยมีแนวเฮ็ดช่วงนี้ <laughs> สร้างเพิ่นก็กลับมาหลิ้นบุญแหละเมื่อบ้านแหละมีแต่อ้ายวันทองอยู่เพิ่นก็จักเฮ็ดหยัง อ้ายพามีเพิ่นคือสิไปอยู่ดอกมื้อนี้
เขาคือ
เพิ่นก็อยู่พี่น้องท่าลุงเพิ่นมาพู้นแหละเนาะ พังเบิ่ง
ตกหมดหมด
เฮาก็เฮ็ดอันนี้อยู่เรือน เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
อืม ไปหามาตกใหม่
อืมแนวตอกอิหยังก็ถือว่าโอเคนั่นแหละ แน่นแล้วส่ำนี้ก็
ตักสิว่าแย่เนาะ
เดี๋ยวฝนตกมันก็แน่นเอง
เจ้าขึ้นผัดจากลมบ่จากกลางไม้
แม่น
สิมาขูด
อันนี้แล้วสิสิพาดเอาเนาะนี่ก้อนไม้นี่พี่น้องเวลาลม
แม่ คันเอาต่ำมาย่านขโมยย่านหยังมาดึงเอา
แม่นหลายอย่าง
ถ้าเฮ็ดอันใดครับมีแต่รุ่นนี้แหละพอดีแล้วพอดี
โจร โจรหลายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้
ถ้าเฮ็ดอันใดวะ
ช่วงนี้โจรหลายวะ มีอยู่ไสก็ได้มีแต่ระมัดระวังเฮาก็ได้ย้าน ได้แล้ว เรียบร้อยบัดนี้เนาะ โดยพี่น้องหลังจากที่ว่าตั้งไฟโซลาร์เซลล์แล้วเนาะ
โดย
ก็ มานั่งพี่น้องไอ้สิว่าจะเล็กจักหน่อยก็สิออกไปนอกพุ่นแหล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
แล้วแหละพี่น้องใส่พอได้หุงน้ำเฮือนนี่แหละ ใส่สองอันพี่น้องแต่ว่าถ่ายแต่อันเดียวเนาะโดยพอดีเผื่อเผื่อแล้วก็โดนเติบเปื้อนเบิดเนาะผู้ครั้งนี้ก็ได้อุ้มไม้บ่นี่
สองอัน ถ่ายอันเดียว บ่แล้ว แม่น
เปื้อนเบิดเลย
อันหนึ่งใส่กายหลังคา
อืม แม่น
อันหนึ่งต่ำโพดมื้อหน้าสิได้แปลงใหม่อยู่
เฮ็ดพอได้เหินหุงในเฮือนนี่แหละพี่น้องแต่ละมื้อก็เฮาก็บ่มีโอกาสที่ได้เฮ็ดเนาะ มีแต่ออกไปทางนอกพู้นแหละพี่น้องช่วงนี้ก็ไปนำกันคือเห็นหั้นแหละ เป็นจั่งใดซุมื้อนี้โอเคขึ้นอยู่บ่ในต้นโต
อืม ก็ไคขึ้นอยู่
อืม
ก็ไปมานำกันก็คือว่า
อืม
ก็บ่ปานใดก็พอไปมาอยู่ก็บ่คือแต่กี้
แม่น ก็ พอได้อยู่พี่น้องแต่ก็สิให้แบบเป็นคือคนบ่ได้เป็นหยังก็บ่ได้ดอกเนาะเฮ็ดหยังก็
แม่น
แต่เพิ่นก็พอเฮ็ดได้หั้นนะคือเห็นนี่แหละ <laughs> พากันย่อนั่นย่อนี่ไปกันเนาะ
อืม
ไปทางนอกก็เฮ็ดพี่น้องเพิ่นก็ซอยอยู่นำกันนั่นแหละ มาก็จนค่ำจนมืดบางมื้อก็เก้าโมงเพื่อเข้ามาฮอดเรือนเนาะ วานนี่ก็
เก้าโมงสิบโมงเถื่อก็ได้
ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยมีเวียกแล้วพี่น้องเพราะว่าทาง อ่าสร้างเพิ่นก็กลับเมื่อบุญแล้วเนาะ
อืม
ก็ ทางเฮือนแม่ตู้ค้ำเพิ่นก็เพิ่นคือสิไปอยู่ดอกมื้อนี้เฮายังบ่ทันไปเลยมื้อนี้
เฮ็ดเวียกอยู่เรือนก่อนเนาะ
อยู่เฮือนก่อนเพราะว่ามื้อใดก็บ่มีโอกาสได้เฮ็ด แม่เฒ่าเพิ่นก็บอกให้ใส่ให้แหละพี่น้องก็เลยว่าใส่เพิ่นว่าเอ้ยมื้อใดก็ได้ดอกหากว่าอยากใส่ให้มันแล้ว อาการเพิ่นก็ดีขึ้นหลายอยู่ดอกเนาะแต่ว่าคือเห็นนั่นแหละพี่น้องไปนำกันอยู่ขี่รถก็เบิดมื้อ <laughs> มันก็อยากให้เซาไวก็คือสิยากนั่นแหละ
แม่นก็
มีแต่คอยเป็นคอยไปหั้นแหละเนาะ
คันสิอยู่ล้าๆก็คือสิบ่ได้เนาะไปก็บ่ได้ซอยกันแนวหนึ่งก็ซอยแนวหนึ่ง
อืม อืม
มีหมู่ไปนำก็ดีคือกัน
ก็ พอปลอดภัยในโตพี่น้อง <laughs> กลางค่ำกลางคืน
ลางเทื่อไปนั่งลงคลิปอยู่นอกเพราะว่ามันบ่มีสัญญาณ
อืม แม่นมาแถวเฮือนก็ลงบ่ได้คือฮู้หั้นแหละแถวเฮือนเฮาบัดสัญญาณบ่ดีหั้นนะ เฮ็ดหาไปแต่ละมื้อเนาะพอได้กิน <laughs> โอ้ย
เมื่อคืนนี้ก็จนดึกเนาะนั่งลงคลิปอยู่นอก
อืม อืมแม่น
เสื้อก็เปื้อนเบิดพี่น้องเอ้ยมันสิได้แก้ถ่ายใหม่
อืม เพิ่นถือ โอเคออก
ไปแบกไม้
แบกไม้มาเฮ็ดไผอันนั้น
แม่นใหญ่กว่าตัวทำอิฐอีกตัวนั้นหน้าเรือนพู้น
แม่นใหญ่เติบได้เนาะ เพิ่นโดนใหญ่เติบพี่น้องเพราะว่าอัน ใส่พอได้มันหุงหั้นนะสองอัน จากหลายวัตต์เติบบ่คือกันบ่สองอันเออสี่ร้อยวัตต์เนาะคือกันเลย
สี่ร้อยวัตต์ แต่เก่าเพิ่นใช้แต่ร้อยวัตต์กับสองร้อยวัตต์
อืม
อันนี้เปลี่ยนมาเป็นสี่ร้อยวัตต์ลองเบิ่ง
อืมได้แล้ว
แบบว่าอย่าให้มันประหยัดค่าไฟในเรือนลงหั้นนะ
แม่นเพราะว่าเวลาแบบไฟดับอีหยังก็ยังมียังดีเนาะที่ว่ามีไฟทางนอกหั้นนะ
แม่น แม่น
ช่วงนี้ก็แบบบางทีกับวันเสาร์วันอาทิตย์นะไฟสิดับหั้นนะพี่น้องเฮาก็ซื้อมามีเงินแล้วก็พอได้มาหุงในเฮือนนี่แหละ ไฟเฮาผัดบ่อยากอันนั้นปานใดแบบมันก็ใช้หลายทางแน่เนาะ
แม่น
ไฟเส้นน้อยพี่น้อง
ไฟเส้นน้อยแหน่แล้วก็ก็ถือว่าเส้นน้อยก็บ่น้อยแต่ว่ามันไกล
มันก็บ่แรง อืม แม่นเลย
มันก็เลย เป็นเส้นน้อยเพราะว่ามันไกลเกินนะเราต้องใช้เส้นใหญ่แต่อันนี้มันก็เส้นธรรมดาคือบ้านเมืองเพิ่นใช้หั้นแหละ
อืม อืม
แต่ว่ามันหัก กินไฟแรงมันไกล
แม่น
ไฟมันสิอ่อน
<laughs> เลย
ก็เลย
พากันกินข้าวแล้วแล้วก็มาเฮ็ดเนาะเพิ่นก็กินยาหั้นแหละพี่น้องแต่ละมื้อก็ยาหยังก็อ่าอิหยังที่ว่าเป็นน้ำหั้นนะ ธาตุน้ำขาวบ่
เอ่อยาธาตุน้ำขาวน่ะบ่ได้เคยขาดดอกเพราะว่า
อืมเพิ่นก็ให้กินเนาะเพิ่นแนะนำมา
แบบว่ากินก่อนข้าวหรือว่าหลังข้าวก็ได้หลังอาหารหรือว่าก่อนอาหารแบบว่า
เออ อืม
ให้มันเคลือบกระเพาะนะมันก็ไคอยู่
แม่นโอเคขึ้นแม่นบ่
โอเคอยู่
เออเพิ่นก็เว้าว่าแบบดีขึ้นหลายกว่าเก่าแล้วพี่น้องเนาะแต่เก่านี่ไปนำกันนี่ก็โอ้ยแต่แนวอยู่แนวกินน่ะก็คือฮู้หั้นแหละพี่น้องเพื่อเฮาไปทางนอกน่ะกินมีแต่แนวเพิ่นอยาก
แม่น ลางเทื่อก็ลักกินนำ
<laughs> ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้พี่น้อง เอฟ ซีเพิ่นแฮ่งบอก
คาร่ำหลายก็บ่ได้นะลักกินนำ
แม่น เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ให้คาร่ำหน่อไม้นี่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันก็พิษหั้นแหละเนาะแต่เฮาก็บ่ได้ให้กินหลายนะพี่น้องบางทีบ่ได้ค่อยได้กินเลยเนาะหน่อไม้บ่ได้กินเลยเด้เนาะ
พิษนำมา บ่ได้กินโดนแล้ว
อืม มีแต่เพิ่นอยากจ้ำน้ำตำหั้นนะพี่น้องย้านพิษเล็กๆบ่อยากให้กิน ดีก่อนเนาะ
กินพอแก้คาว
อ่าคือไปนำกันนี่ก็เฮาก็สิซื้อแนวกินให้เพิ่นต่างหาก ถ้าว่าเฮาไปนอกหั้นนะคืออยู่เฮือนนี่ก็ต้มปลาอิหยังหั้นแหละ เฮ็ดได้ ถ้าเฮากินบ่คาร่ำหลายมันก็นานเซาเนาะ มันบ่อันนั้นพี่น้องเฮาก็ฮู้หั้นแหละในโตของเฮา
แม่น
มันดีมันเซาแล้วก็พอ บ่ว่าหยัง อันนี้ก็เพิ่นก็เมื่อบ้านมานี่ก็ดีขึ้นหลายแล้วเนาะ
อืม
ช่วงเมื่อบ้านนะป้าพี่น้องแบบ
เมื่อบ้านเมื่อนอนซักยาอยู่
อืม
บ่ได้ไปทางใดมีแต่ไปแต่โรงหมอมาแล้วซักยา
อืม
ไปก็ไปหลายบ่อนแหละ
อืม
ไปมามาเมื่อทำอิฐน่ะซักยาแต่ในว่างเดียวนี่นะ
อืม
ประมาณห้าเข็ม บ่ได้เปลี่ยนเบื้องใหม่เพราะว่าเบื้องนี้เอาไว้ใช้
แม่น อืมแม่นแหละเราก็ต้องซักเบื้องที่เราบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ
แห้งๆนะไว้ย่อ และไปลงย่อ
<laughs>
ย่อแล้วมันเข่งแล้วนะนี่แหละแบบห้อย
เออเอ็น
บ่เฮาซักยานะ
มันยังบ่ทันเซาคัก
บ่ทันเซาแล้วเลือดแบบเลือดมันเบ่งออกกับไข้ขึ้นมือนะ
อืมมันเซาแล้วนะวันนี้
เซาแล้วบัด
อืม แล้วแหละพี่น้องไอ้ดีขึ้นแล้วก็พอแล้ว มีแต่ว่าเฮาสิอันจักหน่อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะในหั้นแหละ
ตั้งใหม่
หม้องเพิ่นตั้งเนาะ เฮาก็มานั่งแล้วแล้วก็พี่น้องสิพากันออกไปนอกแล้วบัดนี้กันเนาะมีแต่ว่าสิพาไปเบิ่งที่ว่าตั้งแล้วอีกอันหนึง
อืม
ไม้ใหญ่เติบได้อพี่น้องเพิ่นย่อ
ใหญ่เติบตอนนี้ก็สิได้แปลงให้
พากันย่อหามมาอยู่
แม่เฒ่าแล้ว
เดี๋ยวมันต่ำเพิ่นบ่อืม
ตั้งต่ำโพด บ่คือทำอิฐว่าสิตั้งสูงผัด ไม้สำไพอะย่ามันบ่ได้ฮอดเดือนซ้ำนะ
แม่นแหละ
ผ้าลมผลมาแต่เก่านะลงมาหลุมนี่ ก็สิได้ตัดไม้สำไพออกซะก่อนจั่งสิเฮ็ดให้ลำใหม่
อืมแม่น อืมไปบัดนี้
ก็ใช้ไว้ก่อนจักมื้อสองมื้อเนาะว่างๆพุ่นแหละ
พา พาไปเบิ่งก่อนพี่น้องทางนอกพุ่นแหละเนาะหม้องเพิ่นตั้งตั้งเสือจนเปื้อนอืมแม่นเลย
โดย ไป ปาดหย่อนมาใส่ ก็เลยบ่ได้สู่วิลังคา
เฮาก็เลยใส่ต่ำเนาะแต่ว่าตัวนี้แล้วแล้วพี่น้องมีแต่ว่าอยากให้สูงกะมีแต่แก้ไขใหม่มื้อหน้าก่อนเนาะ
นี่ นี่ใส่มันชั่วคราวก่อน
มื้อนี้สวยเลย อืม
ก็สิได้ใส่หย่วงคาพร้อม
อืมแม่น
บ่ได้ใส่หย่วงคา
โอ้ ไปบัดนี้ไปเบิ่งทางนั้น ตัวนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง
นี่สิได้ตัดตัวนี้แหละนี่
แม่นก้อนไม้กับป้าโพดโพ สูงเติบตัวนี้
เออฮะ
เด้ ปาติโตผู้
มันจะได้แนมมันจะได้แนมข้างหน้ามาจังเห็น
ไม้ก็ใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> หาพากันย่อมาแต่ทางนอกพู้นเลยเนาะด้นใหญ่เติบ
นี่หลังคาคือ
โอ้สูงสูง
การขโมย
กันขโมยเนาะยันขโมยลอยไปพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาน่ะเป็นตาย้าน มีแต่เฮาใส่สูงไว้หั้นแหล้วเนาะ เพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็ขุดเลิกเติบได้เนาะ
นี่
แล้วแล้วบัดนี้ก็ดอกมันเฮาก็มาใส่อยู่นี่เนาะปิ่นมาทางเฮือนพี่หั้นนะพี่น้องเพราะว่าให้มันหุ่งมาทางเฮือนเฮามองเฮาอยู่
ดอกมัน
หุ่งเลย จังใดก็มีแต่ว่าสีพากันออกไปนอกแล้วบัดนี้เนาะสวยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
บรรยากาศก็แดดแดดมื้อนี้ก็ภายใน ทางไป
หากระแดดเนาะก็เลยได้ตั้ง
ผู้ มังมังหงก็ กำลังหมากใหญ่ โดยมิแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีเด้อ
ี